บทที่ 28 เสี่ยงภัยเข้าช่วยเหลือ ให้ทั้งคุ้นเคยกับเส้นทางทำหน้าที่นำทางมุ่งลัดเลาะไปตามตรอกเล็กซอยน้อย ฝีเท้านางทั้งรวดเร็วทั้งแผ่วเบาลมวิการโชยปะทะหน้าลี้เล่งหวงติดตามหลังนางกลิ่นกายสาวหอมจรุงพุ่งกระทบนาสิกไม่ขาดสายวิกานี้เงียบสงบกว่าเมื่อคืนมากนักเมื่อคืนบังเกิดเสียงคนมาร้องสับสนคืนนี้ไม่ได้ยินสรรพเสียงใดดูท่าการตามจับลี้เล่งหวงคล้ายกลับกลายจากเปิดเผยเป็นโลกเรนแล้ว ลี้เล่งหวงรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อยแต่ไม่นำพาประการใดเร่งรุดไม่นานให้ทั้งชี้มือไปยังที่ห่างไปกล่าวว่าเห็นแล้วหรือไม่ลี้เล่งหวงเห็นแล้วที่ห่างไปปักคันธงสูงเสียดฟ้าต้นหนึ่งตั้งแต่ปลายยอดลงมาแขวนโคมเป็นพุ่มพวงมองแต่ไกลคล้ายมังกรอัคคีที่ห้อยหัวลงจากกลางอากาศตัวหนึ่งจึงกล่าวนั่นเป็นที่ทำการกรมเมืองให้ทั้งผงกศีรษะวิ่งปราดไม่หยุดยั้งเลี้ยวโค้งอีกหลายครา คอยหยุดยั้งที่มุมตึกแห่งหนึ่งยกมือขวางกันลี้เล่งหวงที่ด้านหลังบุยปากไปเบื้องหน้า ลี้เล่งหวงแนบร่างกับผนังตึกชะโงกศีรษะมองออกไป ก็เห็นที่ทำการกรมเมืองแล้ว นั่นเป็นตัวตึกใหญ่โตยิ่ง กำแพงล้อมสูงวาเศษ คันธงที่แขวนโคมไฟปักตั้งอยู่กลางลานตึกเอง ใต้กำแพงล้อมมีประตูแคบเล็กสองบานทหารสะพายดาบสองคนเดินลาดตระเวนไปมาให้ทั้งกล่าวเบาๆนี่เป็นประตูหลังกิมจงปู้เถาถูกควบคุมตัวอยู่ที่นั้นพลางชี้มือไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือลี้เล่งหงสำรวจดูละแวกประตูหลังของกรมเมืองผนังทั้งสี่ด้านแขวนโคมไฟสว่างไสวจากที่ซึ่งทั้งสองซ่อนตัวอยู่ถึงกำแพงหลังของกรมเมืองห่างประมาณ10 วาระหว่างนี้ไม่มีที่ให้หลบซ่อนตัวได้หากคิดลอบเร้นเข้าไปโดยไม่ถูกพบเห็นนับว่าเป็นไปไม่ได้ กำแพงหลังของกรมเมืองเป็นกำแพงทิศเหนือนอกกำแพงยืนยามด้วยทหารสะพายดาบสองคนกำแพงด้านทิศตะวันออกและตกก็ปรากฏเงาคนเคลื่อนไหวแสดงว่ากำแพงทั้งสามด้านจัดยามรักษาการไว้ ยื้อเล่งห่วงไม่กล่าวอะไรเพียงขมวดคิ้วเล็กน้อยให้ทั้งชาญฉลาดปราดเปรื่องในเลยไม่เข้าใจสาเหตุที่มันขมวดคิ้วนางกล่าวว่าดีเอี้ยกำแพงกรมเมืองทั้งสามด้านล้วนจัดยามรักษาการทางด้านหน้ายิ่งเข้มงวดหากคิดเข้าไปมีเพียงวิธีเดียวเสี่ยงอันตราย ลีเล่งหวงถามว่าเสี่ยงอันตรายอย่างไรหรือให้ทั้งบุ้ยปากกล่าวว่าคอยดูคนเฝ้าประตูทั้งสองให้ดีลีเล่งหวงเพ่งตามองเห็นทหารสะพายดาบทั้งสองเดินจากทิศตะวันออกและตก มาถึงหน้าประตูคับแคบบานหนึ่งคนทั้งสองพอเผชิญหน้ากันก็หมุนตัวกลับไปได้ยินให้ทั้งกล่าวว่าท่านคำนวณออกหรือไม่ว่าระหว่างที่พวกมันหันไปยังทิศตะวันออกและตกใช้เวลามากน้อยเท่าใดลีเล่งหวงกล่าวว่าคำนวณออกแล้วขณะที่พวกมันทั้งสองเดินมาพบกันที่หน้าประตูหันกายเดินกลับไปให้ท่านโจมตีจากที่นี้ไปยังกำแพงหลังจากนั้นทะยานข้ามกำแพงเข้าไปเวลาช่วงนี้พอหรือไม่ลีเล่งหวงตาโทประกายวูบกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจเจตนาของโกเนียแล้วช่วงเวลาเหลือเฟือเกินพอเพียงแต่เสี่ยงอันตรายเกินไปข้าพเจ้าก็บอกแล้วว่าต้องเสี่ยงอันตรายจากที่นี้ถึงกำแพงกรมเมืองไม่มีต้นไม้กำบังกายแม้สักต้นเดียวหากคิดเข้าไปช่วยคนมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นโกเนียสมควรทราบพวกเราต้องระวังสองสถานสถานหนึ่งคือหางตาของพวกมันขณะที่พวกมันหมุนตัวไปคนละทิศละทางหางตาพวกมันอาจแลเห็นพวกเราสถานสองคือระหว่างที่พวกมันหมุนตัวไปอาจหันกายกลับมาแต่กลางคันหน้าผุดผาดของให้ทั้งปรากฏแววอำมหิตปูบกล่าวว่าอย่างนั้นเป็นพวกมันสมควรตายข้าพเจ้าจะจัดการพวกมันเองแต่ท่านจดจำไว้ข้าพเจ้าพอลงมือให้ท่านจัดการกับคนด้านตะวันออกระวังอย่าให้พวกมันล้มลงถึงพื้นบังเกิดเป็นเสียงดังข้าพเจ้าเข้าใจ ให้ทั้งกล่าวว่าพวกเรามิอาจไม่ช่วยคนดังนั้นมิอาจไม่เสี่ยงอันตรายรอจนพวกมันเดินมาพบกันที่หน้าประตูหมุนตัวกลับไปพวกเราจะเคลื่อนไหวท่านเตรียมตัวใช่สมควรเตรียมตัวจริงๆนายทหารทั้งสองคนทีละก้าวพบกันที่หน้าประตูคับแคบแล้วลีเล่งห่วงผ่านการต่อสู้ใหญ่น้อยเผชิญอันตรายคับขันมามากครั้งไม่เคยรู้จักคำกลัวมาก่อนแต่ยามนี้ใจกลางฝ่ามือกลับปรากฏเหงื่อไหลซึมมันได้ยินเสียงเต้นของหัวใจให้ทั้งหัวใจให้ทั้งเต้นถี่เร็วยิ่งนายทหารทั้งสองพบกันที่ครึ่งทางจากนั้นหมุนตัวไปคนละทิศละทางให้ทั้งกุมมือลี้เล่งห่วงแนบแน่นใจกลางฝ่ามือของนางก็เปียกชุ่มนางตวาดเบาๆไป คนทั้งสองพุ่งขวับโดยพร้อมเพรียงคล้ายเก่าทันหลุดจากแหล่งระยะทาง10 วาลีเล่งหวงเพียงกระโดดขึ้นลง2 ครั้งแต่ให้ทั้งต้องกระโดดขึ้นลง3 คราดังนั้นหลังจากกระโดดขึ้นลงครั้งหนึ่งลีเล่งหวงก็ล้ำหน้าไปไกลโขพอกระโดดขึ้นลงเป็นคำรบสองก็บรรลุถึงเชิงกำแพงพลันเกรงลมปราณอึดหนึ่งหมายลอยตัวขึ้นทันใดเหลือบเห็นนายทหารด้านทิศตะวันออกเลี้ยวหน้ามองมาสร้างความตระหนกจนควันสถานหมุนตัวโถมปราดเข้ามาให้ทั้งขบกรามกรอนหมุนคว้างไปทางทิศตะวันตกลีเล่งหวงถึงกลางคัน พันประกบนิ้วจี้ปราดพลังดัชนีคล้ายประกายไฟจี้ใส่จุดชีวิตของนายทหารด้านทิศตะวันออกนั้น นายทหารนั้นถูกปลิดชีวิตในดัชนีเดียว มีเพียงไม่ส่งเสียงร้องแม้สักคำเดียวมีนำซ้ำก่อนที่ร่างมันจะล้มลงลีลงห่วงพอดีถมถึงยื่นมือประคองมันไว้ นายทหารด้านทิศตะวันตกตอนแรกไม่ได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติใดแต่ให้ทางจงใจบังเกิดเสียงดังกระตุ้นมันหันกายมาเพียงหันกายมาให้ทางพลันตวัดมือขวาสัตว์เกาทันแค้นเสื้อดอกหนึ่งออก พอดีซัดต้องคอหอยมันนายทหารนั้นอ้าปากกว้างแต่ปราศจากซุ้มเสียงเปล่งออกมา งายร่างหมายล้มลงให้ทั้งก็บรรลุถึงยื่นมือตะปบคว้าปกเสื้อมันไว้ให้ทั้งไม่ชักช้าโอบอุ้มนายทหารนั้นขึ้นโถมไปยังหน้าประตูคับแคบพร้อมทั้งกวักมือเรียกหาลีเล่งห่วง ลีเล่งห่วงเข้าใจในบัดดลโอบอุ้มนายทหารทางด้านนี้ขึ้นหิ้วปราดมาหน้าประตูทั้งสองพบกันที่หน้าประตูให้ทั้งวางคนลงกล่าวว่าไปโปรดตามหลังข้าพเจ้าจบคำหมุนตัวโผพุ่งขึ้นบนกำแพงลีเล่งหวงทราบว่านางค่อนข้างคุ้นเคยกับสภาพภายในโครมเมืองดังนั้นลอยตัวติดตามขึ้นไปโดยไม่ลังเลทั้งสองข้ามกำแพงล้อมสูงวาเศษโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติเข้าสู่เขตโครมเมืองตำแหน่งที่ละเลี้ยวลงพอดีอยู่ด้านหลังห้องเก็บฟืนให้ทั้งเงี่ยหูฟังความเคลื่อนไหวเล็กน้อยจึงกล่าวเบาๆดีเอี้ยพวกเรามีเวลาช่วยคนไม่มากนักต้องเคลื่อนไหวโดยเร็วที่สุด จากนั้นถาโถมไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนืออากับกิริยาของนางคล่องแคล่วปราดเปรียวลี้เล่งห่วงแทบไม่เชื่อว่านี่คือนางคณิกาไฮทั้งเมื่อครึ่งชั่วยามก่อน ให้ทั้งไม่เพียงมีฝีมือสูงเยี่ยมไหวพริบปราดเปรียวมีน้ำซ้ำมีประสบการณ์ช่ำชองหาเป็นรองยอดฝีมือชาวยุทธจักรไม่ทันใดให้ทางหยุดยั้งที่มุมตึกลีเล่งหวงรีบชะงักตามชะโงกศีรษะมองเห็นห้องหับทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือภายในไม่ได้จุดโคมแต่หน้าประตูแขวนโคมขนาดใหญ่สองดวงสาดส่องพื้นที่รัศมีหลายวาจนสว่างไสวห้องหับนี้ไร้หน้าต่างมีประตูเพียงสองบานเบื้องนอกล่ามกุญแจเหล็กขนาดใหญ่ดอกหนึ่งหน้าประตูรักษาการด้วยทหารสะพายดาบสี่คนนำโดยนายทหารคนนกครามผู้หนึ่ง รอบห้องก็กระจายหน่วยซุ่มอยู่หลายจุดวางมาตรการเข้มงวดกวดขันคล้ายศัตรูสำคัญก็ปานให้ทั้งกล่าวเบาๆลีเอียดูจากสภาพการไม่อาจช่วยคนจากไปโดยไม่ถูกพบเห็นลีเล่งหวงกล่าวว่ามีวิธีชักนำหน่วยยามเหล่านี้ไปหรือไม่ ให้ทั้งกล่าวว่าวิธีรูปง่ายที่สุดคือวางเพลิงนอกจากวางเพลิงยังมีวิธีหนึ่ง ถึงตอนนี้พลันกล้ำกลืนไว้เปลี่ยนเป็นกล่าวว่าลีเอียท่านเฝ้าอยู่ที่นี้ขอเพียงมีความเคลื่อนไหวชักนำหน่วยยามเหล่านี้ไปท่านก็เคลื่อนไหวในบัดดลกล่าวจบหันกายพุ่งขวับไปยังทิศทางห้องเก็บฟืนขยับวูบวาบไม่กี่ครั้งคราก็หายลับกับเงามืดลีเล่งห่วงคิดขัดขวางนางสอบถามนางคิดทำอะไรแต่แล้วก็ไม่ทันการได้แต่เฝ้าจับเจ้ากับที่เดิมชั่วครู่ให้หลังด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้พลันบังเกิดเสียงร้องทำลายความเงียบสงัดของรัตติกาลว่ามีศัตรูบุกรุกจากนั้นปรากฏแสงโคมไฟเคลื่อนบุบวาบสรรพเสียงดังสับสนมีทั้งซุ้มเสียงตวาดว่าและเสียงแผ่ร้องระงมหน่วยยามรอบห้องด้านนี้บังเกิดปฏิกิริยาไวตัวเห็นนายทหารคนนกครามนั้นสั่งทหารที่หน้าประตูทั้งสี่หลายคำจากนั้นนำหน่วยยามที่หลงเหลือโลดแล่นไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือเล่งหวงทราบแล้วว่าให้ทั้งไปทำอะไรเพื่อเปิดโอกาสให้มันช่วยคนนางไม่เสียดายกับการพาตัวเป็นเหยื่อล่อเสี่ยงอันตรายบุกรุกกลมเมืองอย่างเปิดเผยลีเล่งหวงอดตื้นตันใจไม่ได้แต่มันไม่กล้าพลาดโอกาสชั่ววูบนี้ก้มกายเก็บก้อนหินสองก้อนเกรงกำลังซัดพุ่งออกไป เสียงทึบๆสองคราโคมไฟทั้งสองดวงดับวูบไปรอบห้องหับพลันมืดสนิทลีเล่งหวงโถมปราดไปดุจสายลมตวัดดาวูบวาบดังสายฟ้าทหารทั้งสี่นายไม่ทันส่งเสียงอุทานถึงกับไม่ทันหลบหลีกก็ถูกสันดาบหวดกระหน่ำใส่ล้มลงโดยพร้อมเพรียงลีเล่งหวงไม่ชะลอชักช้าตบปคว้ากุญแจเหล็กขนาดใหญ่ดอกนั้นเกร็งกำลังบิดบูบิดกุญแจ เหล็กหักสะบั้น แต่ว่าถ้าเตะประตูเปิดทางออกโถมปราดเข้าไป หลังประตูขวามือ เป็นกองดินสายหนึ่งท่อลงไป ปรากฏแสงคมรำไรสาดลอดขึ้นมา ลีเล่งห่วงไม่หยุดยั้งชะงักโถมและเลี้ยวลงไป กองดินทอดตรงลงไป มีทางโค้งแห่งหนึ่ง ลีเล่งห่วงเพิ่งลดเลี้ยวโค้งก็เผชิญหน้ากับทหารถือดาบสองคน ทหารทั้งสองด้านหน้าเข้ามา พอพบเห็นลีเล่งห่วงเลี้ยวปราดจากทางโค้ง พากันตวัดดาบโดยพร้อมเพรียง ลีเล่งห่วงสะบัดดาบออก ทหารทั้งสองไม่ทันลงมือ การขอล้วนถูกสันดาบหวดใส่ ไม่ทันส่งเสียงร้อง ก็หงายร่างร่วงละเลียวลงจากกองดินลีเล่งห่วงพุ่งผ่านวางกลางคนทั้งสอง ลงสู่คุกคุมขังใต้ดิน คุกคุมขังของกรมเมือง เป็นห้องศิลารูปสี่เหลี่ยมกึ่งกลางเป็นทางเดิน สองฝากข้างสร้างซี่กรงเหล็กหยาบเท่าแขนเด็กสองแถว แต่ละแถวใช้ซี่กรงเหล็กกั้นเป็นสี่ห้อง ประตูซี่กรงเหล็กทุกบานล้วนคล้องโซ่เหล็กแขวนกุญแจทองเหลืองไว้ ห้องทางซ้ายทั้งสี่หลังว่างเปล่าไร้ผู้คน ห้องทางขวามือ ห้องในสุดจองจำด้วยคนผู้หนึ่ง ภายใต้แสงโคมไฟสาดส่อง ลีเล่งห่วงมองปราดเดียวก็ดูออก นั่นเป็นภูษาเหล็กกิมให้อิด จบบทที่ 28